ห้า ความเชื่อผิดๆกับการใช้แอร์อาจทำค่าไฟพุ่งกระฉูด ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบหก วงเล็บเปิด สิบห้าโคลอนสิบห้า นวงเล็บปิด Privacy ขีดล่าง small close ขีดล่าง button detail ไอ ดี เท่ากับ com f zero direct สนุก วันนี้เรามีบทความดีๆ จาก career thailand com มาบอกต่อกันอีกแล้ว สำหรับบทความนี้ว่าด้วยเรื่องของห้าความเชื่อผิดๆกับการใช้แอร์อาจทำค่าไฟพุ่งกระฉูดที่หลายคนอาจจำผิดและทำมาทั้งชีวิต ในยุคที่อากาศร้อนจนนอนไม่ได้ แถมค่าไฟฟ้าก็สูงขึ้นเช่นกันเครื่องปรับอากาศหรือแอร์ก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทหนึ่งที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะ ซึ่งจะทำให้กินไฟมากได้ ถ้าหากมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับแอร์ดังห้าข้อต่อไปนี้ก็อาจทำให้ค่าไฟพุ่งกระฉูดแบบไม่รู้ตัวได้เช่นกัน อีสท็อกลบหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบล้านแปดแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสอง ห้าความเชื่อผิดๆที่อาจส่งผลร้ายกับแอร์และพาค่าไฟพุ่งกระฉูด หนึ่งจุดใช้แอร์เก่าไม่ยอมเปลี่ยน แอร์เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทหนึ่งที่มีวันเสื่อมสภาพของตัวเครื่องตามวันและเวลา เมื่อใช้งานไปนานๆ ก็จะเสื่อมสภาพตามการใช้งานบางเครื่องภายนอกอาจจะยังดูดีอยู่ แต่ตัวเครื่องภายในอาจเสื่อมสภาพไปแล้ว โดยเฉพาะแอร์ที่มีอายุการใช้งานมากกว่าสิบปี บางครั้งการใช้แอร์เก่าอาจทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงที่แพง และอาจกินไฟมากจนค่าไฟพุ่งอีกด้วย ดังนั้นการเปลี่ยนแอร์ใหม่อาจคุ้มค่ากว่า เพราะในปัจจุบันแอร์แต่ละรุ่นก็มีการพัฒนาระบบ และฟังก์ชันที่มากมายตอบโจทย์ทุกๆไลฟ์สไตล์ แถมยังประหยัดไฟกว่าแอร์รุ่นเก่าๆอีกด้วย สองจุดยิ่งเลือกแอร์ ที สูง ยิ่งดี ในการเลือกซื้อแอร์หนึ่งในสิ่งที่จะต้องพิจารณาเพื่อตัดสินใจซื้อแอร์ก็คือค่า ที หลายคนเชื่อว่ายิ่งค่า ที เยอะจะทำให้แอร์ยิ่งเย็น แต่ตามหลักการทำงานของแอร์แล้ว ทีสูงสูงจะทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ตัดบ่อย หรือถ้า ทีต่ำเกินไปกว่าขนาดของห้อง ก็จะทำให้เครื่องทำงานหนักเกินไปดังนั้นควรเลือก ทีให้เหมาะสมกับขนาดห้องที่ต้องการใช้งาน โดยวิธีคำนวณ ทีเบื้องต้นคือ ทีเท่ากับพื้นที่ห้อง วงเล็บเปิดกว้าง x ยาววงเล็บปิด x ความแตกต่าง ความแตกต่างแบ่งได้สองประเภท คือห้องที่มีความร้อนน้อย ใช้งานเฉพาะตอนกลางคืนค่าความแตกต่างจะอยู่ที่ หกร้อย เจ็ดร้อย และห้องที่มีความร้อนสูงใช้งานตอนกลางวันค่าความแตกต่างจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย แปดร้อย ตัวอย่างเช่นห้องขนาด สาม เอ็กซ์ สี่ เมตร โดนแดดน้อย ค่า ทีคือ แปดพันสี่ร้อย จะต้องใช้แอร์ขนาด เก้าพัน ทีหรือห้องขนาด สาม เอ็กซ์ สี่ เมตร แต่โดนแดดมากๆ ค่า ทีคือ เก้าพันหกร้อย จะต้องใช้แอร์ขนาด หนึ่ง มื่นสองพัน ทีเป็นต้นหรือสามารถคำนวณทิวง่ายๆผ่านระบบคำนวณทิวของ Carrier คลิกได้ที่นี่ สาม จุด วางตำแหน่งแอร์แบบผิดๆการติดตั้งแอร์นั้นสิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึงคือตำแหน่งของการติดตั้งแอร์ซึ่งตำแหน่งของการติดตั้งแอร์นั้นจะต้องวางคอมเพรสเซอร์แอร์ในตำแหน่งที่เหมาะสมตามคำแนะนำในคู่มือของแอร์ Carrier แต่ละรุ่นโดยควรเป็นพื้นที่โล่งไม่มีสิ่งของบังทางลมและไม่เป็นบริเวณมุมอับเพราะจะทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานหนักส่งผลให้กินไฟมากและค่าไฟสูงได้ส่วนการติดตั้งแอร์บนผนังบ้านที่รับแสงแดดจัดๆหรือทิศตะวันตกและการติดตั้งแอร์ใกล้กับประตูหรือหน้าต่างก็จะทำให้ตัวเครื่องแอร์ทำงานหนักและส่งผลให้กินไฟมากเช่นกันดังนั้นควรหลีกเลี่ยงในบริเวณดังกล่าว สี่ จุดเปิดแอร์อุณหภูมิต่ำจะทำให้แอร์เย็นเร็วเป็นที่ทราบกันดีว่าแอร์ยิ่งอุณหภูมิต่ำก็จะยิ่งเย็นมากดังนั้นจึงทำให้หลายๆคนมีความเชื่อว่าเปิดแอร์อุณหภูมิต่ำๆไว้ก่อนแอร์จะได้เย็นเร็วๆแล้วค่อยลดอุณหภูมิทีหลังแต่ความจริงแล้วนั้นเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุเพราะไม่ว่าจะเปิดแอร์อุณหภูมิมากหรือน้อยแอร์ก็จะใช้เวลาในการปรับอุณหภูมิของห้องเท่าเดิมอยู่ดี ห้า จุดเปิดปิดแอร์บ่อยๆจะได้ประหยัดไฟการเปิดปิดแอร์บ่อยๆไม่ได้มีส่วนช่วยให้ประหยัดไฟแต่จะส่งผลเสียกับตัวเครื่องอย่างมากเพราะในการทำงานแต่ละครั้งเครื่องจะต้องเริ่มการประมวลผลการทำงานใหม่อยู่ตลอดเวลาหากเปิดปิดแอร์บ่อยๆตัวเครื่องก็จะต้องเริ่มใหม่ในทุกๆครั้งการเปิดปิดแอร์เป็นเวลาจะช่วยประหยัดค่าไฟและยืดอายุการใช้งานของแอร์ให้ใช้ได้นานกว่าการเปิดปิดบ่อยๆเมื่อทราบแล้วว่าการใช้งานแบบไหนที่จะช่วยให้ประหยัดค่าไฟไม่ให้ค่าไฟพุ่งกระฉูดก็อย่าลืมเลือกแอร์ที่มีคุณสมบัติที่ช่วยประหยัดไฟยิ่งขึ้นอย่าง Carrier Color Smart Inverter Plus และ Copper สิบที่ได้รับการันตีการประหยัดไฟเบอร์ห้าวงเล็บเปิดสามดาววงเล็บปิดนอกจากนี้ยังมีการรับประกันคอมเพรสเซอร์ยาวนานถึงสิบปีและชิ้นส่วนอะไหล่อื่นๆนานถึงห้าปีอีกด้วยและอุ่นใจได้เสมอเพราะ Carrier มีบริการหลังการขายที่ช่องทางการติดต่อหลากหลายพร้อมดูแลคุณไปยาวๆขอขอบคุณข้อมูลโคลอนหกประโยชน์ของเครื่องหมายคำพูดแตงโมเครื่องหมายคำพูดผลไม้สีแดงหวานฉ่ำประจำหน้าร้อนยี่สิบสามตุลาคมหกสิบหกวงเล็บเปิดสิบโคลอนศูนย์สามนวงเล็บปิดสนุก หากนึกถึงวิธีคลายร้อนแล้วล่ะก็การรับประทานแตงโมในรูปแบบการแช่เย็นนับว่าเป็นอีกวิธีที่ช่วยได้ดีเลยทีเดียวเพราะเป็นการดับอุณหภูมิความร้อนจากภายในและนอกจากการทานแตงโมแบบผลสดๆเรายังสามารถนำมาทำเป็นเครื่องดื่มหรือท็อปปิ้งกินคู่กับไอศครีมเย็นๆเพิ่มอรรถรสในการทานสร้างความหลากหลายให้ทุกเมนูได้อย่างน่าอัศจรรย์แต่ก่อนรับประทานนั้นวันนี้เฮลโลคุณหมอขอพาทุกคนมารู้จักกับประโยชน์ของแตงโมว่าสามารถช่วยบำรุงสุขภาพของเราในด้านใดได้บ้างสารอาหารที่อยู่ในแตงโมมีอะไรบ้างผลไม้หน้าร้อนที่ใครๆก็รู้จักเป็นที่ทานเมื่อไรก็ทำให้รู้สึกสดชื่นซึ่งสารอาหารในแตงโมนี้มีมากมายจนเราคาดไม่ถึงเลยทีเดียวเพราะแค่ทานในปริมาณหนึ่งถ้วยต่อวันก็สามารถทำให้เราได้รับสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายได้อย่างเต็มเปี่ยมดังนี้พลังงาน สี่สิบหก แคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต หก กรัม ไฟเบอร์ หก กรัม แคลเซียม แปด มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส เก้า แมกนีเซียม สี่ มิลลิกรัม โพแทสเซียม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิกรัม วิตามินซี ห้า มิลลิกรัม นอกจากนี้ยังมีวิตามินเอ เบต้าแคโรทีน ลูทีน ไลโคปีน โคลีนที่อยู่ในแตงโม และเข้าไปช่วยปรับความสมดุล บรรเทาอาการโรคต่างๆ ช่วยให้สุขภาพของคุณแข็งแรงขึ้นอีกด้วย หก ประโยชน์ของแตงโมกับสุขภาพที่ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อย ใครว่าแตงโมมีดีแค่อร่อยคงต้องคิดใหม่เสียแล้ว เพราะยังมีประโยชน์อีกหลายด้านดังต่อไปนี้ แอบแฝงโดยที่คุณไม่รู้ตัวและคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ป้องกันโรคหอบหืด ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าอนุมูลอิสระมีส่วนที่ทำให้คุณสามารถป่วยเป็นโรคหอบหืดได้ การที่ทานแตงโมเข้าไปจะทำให้สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีเข้าไปช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการกระตุ้นอาการใดๆ แทรกซ้อนได้เพิ่มเติม และลดโอกาสที่ทำให้คุณป่วยอยู่ในภาวะหอบหืดได้ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง สถาบันมะเร็งแห่งชาติ วงเล็บเปิด The National Cancer Institute วงเล็บเปิดไข่วงเล็บปิดพบว่าสารต้านอนุมูลอิสระในแตงโมช่วยลดความเสียหายของเซลล์ที่อาจก่อให้เกิดเป็นโรคมะเร็งได้ พร้อมทั้งมีไลโคปีนที่ยับยั้งความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากได้อีกเช่นกัน บำรุงสมองและระบบประสาท การรับประทานแตงโมที่เพียงพอต่อวันเป็นประจำ อาจช่วยให้คุณมีความจำที่ดีขึ้นมีการพัฒนาของสมองด้านการเรียนรู้ และยังรักษาโครงสร้างเยื่อหุ้มเซลล์จากโคลีนที่เป็นสารชนิดหนึ่งที่อยู่ในแตงโม แต่ถึงอย่างไรยังไม่มีหลักฐานเพียงพอถึงการรับประทานแตงโมเพื่อชะลอการลุกลามของโรคสมองเสื่อม หรือโรคอัลไซเมอร์ได้ บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ด้วยแตงโมเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ลดอาการปวดกล้ามเนื้อและช่วยฟื้นฟูการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือผู้ที่ออกกำลังกายมาหนักๆได้ในการศึกษาปี สองพันสิบเจ็ด ได้ทดสอบให้นักกีฬาดื่มน้ำผลไม้ก่อนการแข่งขัน สอง ชั่วโมง โดยผู้ดื่มรายงานว่าอาการปวดกล้ามเนื้อนั้นบรรเทาลงและดีขึ้นกว่าเดิม เพิ่มประสิทธิภาพด้านการมองเห็น ไลโคปีนที่ถูกค้นพบอายาอูในผลแตงโม มีส่วนช่วยให้ดวงตาของเรามีการทำงานที่ดี ลดการอักเสบและป้องกันการเสื่อมสภาพของจอประสาทตาตามการใช้งานหรือช่วงอายุที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้ตาของคุณบอดได้ บำรุงผิวและเส้นผม วิตามิน เอ วิตามินซี ที่อยู่ในแตงโม มีความสามารถในการสร้างคอลลาเจนที่เป็นโปรตีนส่งเสริมให้เส้นผมของคุณดูสุขภาพดีแข็งแรง ไม่หลุดร่วงง่าย และเพิ่มความอ่อนนุ่มให้แก่ผิวของคุณดูชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ไม่แห้งกร้านหรือแตกเป็นขุย จนทำให้คุณรู้สึกสูญเสียความมั่นใจ ความเสี่ยงของการรับประทานแตงโมมากเกินควร การรับประทานแตงโมที่พอดีควรทานอยู่ในปริมาณหนึ่งถ้วยต่อวันหรือในปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัม จึงจะพ้นจากความเสี่ยงและไม่มีอันตรายใดๆ ต่อสุขภาพร่างกายของคุณแต่หากรับประทานมากเกินไป อาจมีผลกระทบต่อผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอย่างโรคเบาหวานและโรคภูมิแพ้ที่ส่งผลให้มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นโรคลมพิษและระบบทางเดินหายใจมีปัญหาหรือหายใจลำบาก ดังนั้นคุณจึงควรรับประทานแต่พอเหมาะ และถ้าหากมีอาการแพ้หรือสัญญาณอาการแทรกซ้อนรุนแรงผิดปกติ เช่นคลื่นไส้ลิ้นและลำคอบวม ควรเข้ารับการปรึกษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญใกล้บ้านคุณทันที ขอขอบคุณ ข้อมูลโคลอนแพนยาแพทอิมซิน ภาพโคลอนอีสท็อกข่าวคนดังเสียชีวิตด้วย เครื่องหมายคำพูดมะเร็งตับเครื่องหมายคำพูด ช็อกวงการตลกพ่อดม ชวนชื่นเสียชีวิตแล้ว เปิดผลงานเพลง เครื่องหมายคำพูดพ่อดม ชวนชื่นเครื่องหมายคำพูด ตลกแถวหน้าผู้มาพร้อมพรสวรรค์ทางดนตรี วงการบันเทิงเศร้า เครื่องหมายคำพูดตัวสรัญยูเครื่องหมายคำพูด เสียชีวิตแล้ว จากมะเร็งตับระยะสุดท้าย ประวัติเครื่องหมายคำพูดตัวสรัญยูเครื่องหมายคำพูด นักแสดงอาวุโสที่หลงรักการแสดงจากละครถาปัตจุฬาขอขอบคุณพิเศษนกจุดธีรวุฒิคูหเปรมแพทย์ศัลยกรรมมะเร็ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวัดโนสถภาพโคลอนอีสท็อกทำไมมะเร็งตับถึงฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุด ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบหก วงเล็บเปิด ศูนย์ ศูนย์ โคลอน ศูนย์เจ็ด นวงเล็บปิด สนุก แต่หลายคนอาจจะกลัวว่าเป็นมะเร็งส่วนอื่นๆ เช่นมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งรังไข่หรือมะเร็งส่วนอื่นๆ จนมองข้ามมะเร็งตับไป ทั้งที่จริงแล้ว ความน่ากลัวที่สุดของมะเร็งอยู่ที่มะเร็งตับนี่แหละ แถมยังเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตของคนดังมากมาย มะเร็งตับฆ่าชีวิตมากที่สุด พบผู้ป่วยมะเร็งตับ คนไทยที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งตับมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนต่อปี มีอัตราการเป็นมะเร็งตับต่อ หนึ่งแสน ประชากรเป็นอันดับที่แปดของโลก สำหรับโอกาสรอดจากมะเร็งตับนั้นมีเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นหมายความว่าผู้ป่วยมะเร็งตับมีโอกาสที่จะเสียชีวิตมากถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มะเร็งตับเป็นสาเหตุการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเป็นอันดับหนึ่ง โดยพบมากเป็นอันดับหนึ่งในเพศชาย และพบมากเป็นอันดับที่สามของเพศหญิง ทั้งขีดล่าง liver ขีดล่าง cancer ขีดล่างหนึ่ง โรคมะเร็งตับ โรคมะเร็งตับวงเล็บเปิด liver cancer วงเล็บปิด เป็นโรคมะเร็งที่สามารถพบได้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของมะเร็งที่เกิดขึ้นในผู้ชายไทย ทั้งยังพบมากเป็นอันดับสี่ของผู้ป่วยมะเร็งรวมกันทั้งชายและหญิงส่วนมากมะเร็งตับมักพบในผู้ป่วยที่มีอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปี และพบได้ในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงประมาณ สองถึงสาม เท่า จัดว่าโรคนี้เป็นโรคที่มีความรุนแรงมาก จนอาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้เป็นจำนวนหลายราย อันหนึ่ง โรคมะเร็งตับในระยะแรกมักไม่แสดงอาการ กว่าผู้ป่วยจะได้เข้ารับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคใดก็ต้องพบว่าอยู่ในระยะท้ายของการเป็นมะเร็งตับซะแล้ว ซึ่งไม่โอกาสที่จะรักษาให้หายได้ สาเหตุการเกิดโรคมะเร็งตับ สาเหตุการเกิดมะเร็งเซลล์ตับวงเล็บเปิด เอช ซี ซี วงเล็บปิด ส่วนใหญ่พบว่าการเกิดมะเร็งตับประเภทนี้มีสาเหตุมากจากผู้ป่วยนั้นสัมพันธ์กับผู้ที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด บี และ ซี วงเล็บเปิดชนิด บี พบได้น้อยกว่าวงเล็บปิด ผู้ป่วยที่ดื่มแอลกอฮอล์จัดและผู้ป่วยตับแข็ง นอกจากนั้นยังพบข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าสารอะฟลาทอกซินวงเล็บเปิดอะฟลาทูซินวงเล็บปิด ที่เป็นสารพิษที่พบปนเปื้อนอยู่ในถั่วลิสงวงเล็บเปิดโดยเฉพาะถั่วลิสงบดวงเล็บปิด พริกแห้ง กระเทียม หัวหอม เต้าเจี้ยว ข้าวโพด ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ แหนม องุ่นแห้ง ปลาตากแห้ง มันสำปะหลัง และธัญพืชเปียกชื้นชนิดต่างๆ ก็อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดมะเร็งตับได้เช่นกัน หากยิ่งบริโภคเข้าไปคราวละมากๆ สารนี้ก็จะเข้าไปช่วยเสริมให้เกิดเซลล์มะเร็งตับในผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีได้ง่ายยิ่งขึ้น สาเหตุการเกิดมะเร็งท่อน้ำดีในตับ วงเล็บเปิดค่ะวงเล็บปิด ส่วนใหญ่พบว่าการเกิดมะเร็งตับประเภทนี้จะเกิดจากการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับแบบเรื้อรัง เป็นพยาธิใบไม้ตับที่มีชื่อว่า Opisthorchis viverrini ซึ่งจะมีในปลาน้ำจืดที่อาศัยอยู่ตามหนองบึง เมื่อกินปลาดิบๆหรือปลาที่ยังสุกๆดิบๆที่มีพยาธิชนิดนี้เข้าไป ตัวอ่อนของพยาธิก็จะเข้าไปเจริญเติบโตและอาศัยอยู่ในท่อน้ำดีภายในตับอย่างถาวร โดยสามารถอยู่ได้นานถึง ยี่สิบห้า ปี หากปล่อยไว้ไม่รีบรักษาก็จะทำให้เกิดการอักเสบและเกิดความผิดปกติภายในตับ เมื่อนานเข้าเซลล์ท่อน้ำดีก็จะกลายพันธุ์เป็นมะเร็งท่อน้ำดีในที่สุด นอกจากนี้ยังพบอีกว่าการได้รับสารไนโตรซามีนวงเล็บเปิดนิโตรซามีนวงเล็บปิดที่เป็นสารพิษพบโดยมากในอาหารจำพวกโปรตีนหมัก อาทิ ปลาร้า ปลาส้ม หมูส้ม แหนม หรืออาหารจำพวกเนื้อสัตว์ที่ผสมดินประสิว อย่างไส้กรอกรมควัน ปลารมควันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งชนิดนี้ได้อีกด้วย ระยะของโรคมะเร็งตับ โดยปกติแล้วการแบ่งระยะของโรคมะเร็งตับนั้นมีได้หลายแบบ แต่ในภาพรวมจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ระยะ เช่นเดียวกับโรคมะเร็งชนิดอื่นๆ โรคมะเร็งตับระยะที่หนึ่ง ลักษณะของก้อนมะเร็งจะมีขนาดเล็กและมีเพียงก้อนเดียวเท่านั้น โรคมะเร็งตับระยะที่สอง ก้อนมะเร็งจะลุกลามเข้าสู่หลอดเลือดภายในตับ และทับหรือมีมะเร็งหลายก้อนแต่ก็ยังคงมีขนาดที่เล็กอยู่ โรคมะเร็งตับระยะที่สาม ก้อนมะเร็งมีขนาดใหญ่มาก และทับหรือมีการลุกลามเข้าสู่เนื้อเยื่อข้างเคียงตับ และทับหรือลุกลามเข้าสู่หลอดเลือดดำใหญ่ท้อง และทับหรือลุกลามเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้ตับ โรคมะเร็งตับระยะที่สี่ เซลล์มะเร็งจะแพร่กระจายไปตามกระแสเลือด โดยมักเข้าสู่ตับกลีอื่นๆรวมถึงปอด แต่ก็มีแนวโน้มว่าสามารถแพร่กระจายเข้าสู่อวัยวะอื่นได้เช่นกันอาทิ สมอง กระดูก หรือแม้กระทั่งต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ไกลออกไปจากตับ เช่นต่อมน้ำเหลืองภายในช่องท้อง หรือบริเวณไหปลาร้า การแยกอาการโรคมะเร็งตับออกจากโรคอื่นๆ ที่ใกล้เคียงกัน ผู้ที่มีอาการตัวเหลือง ตาเหลือง ท้องบวม หรือเท้าบวม อาจเกิดจากโรคตับแข็ง ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะมีประวัติการดื่มแอลกอฮอล์สะสมมานานและมักตรวจพบอาการฝ่ามือแดงและจุดแดงเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าอกผู้ที่มีอาการอ่อนเพลียและน้ำหนักตัวลดลงอย่างรวดเร็ว อาจเกิดจากมะเร็งที่อวัยวะอื่นมายามก เช่นมะเร็งปอด จะมีอาการไอเรื้อรัง ไปเป็นเลือดและเจ็บหน้าอก มะเร็งกระเพาะอาหารจะมีอาการปวดท้องคล้ายกับเป็นโรคกระเพาะ มะเร็งลำไส้ใหญ่จะมีอาการท้องเดินท้องผูกปวดท้องเรื้อรังหรือถ่ายเป็นเลือดนอกจากนี้อาการดังกล่าวยังอาจเกิดจากโรคเบาหวานที่จะมีอาการกระหายน้ำปัสสาวะบ่อยหิวบ่อยวัณโรคปอดจะมีไข้และมีอาการไอเรื้อรังไอเป็นเลือดโรคเอดส์จะมีไข้เรื้อรังท้องเดินเรื้อรัง คอพอกเป็นพิษจะมีอาการเหนื่อยง่ายใจสั่นมือสั่นขี้ร้อนเหงื่อออกมากเป็นพิเศษมีอาการคอพอกและไม่ว่าอาการที่เกิดขึ้นจะมีสาเหตุมาจากโรคใดก็ตามเราควรรีบที่จะเดินทางไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดและรับการดูแลรักษาที่ถูกต้องให้หายเป็นปกติแปดสัญญาณอันตรายมะเร็งตับทำไมคนไทยถึงเสี่ยงเป็นมะเร็งตับเป็นอันดับต้นๆของโลกเพราะการใช้ชีวิตและอาหารการกินของคนไทยหลายอย่างทำให้คนไทยเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นการดื่มแอลกอฮอล์จากการทานอาหารดิบดิบสุกสุกหรือปลาน้ำจืดดิบที่มีพยาธิใบไม้ในตับหรือการบริโภคอาหารที่มีเสี่ยงว่าจะมีส่วนประกอบของดินประสิวเป็นประจำเช่นปลาร้าปลาส้มแหนมไส้กรอกเนื้อเค็มกุนเชียงหรือปลาเค็มเป็นต้นมีคนไทยอีกจำนวนหนึ่งที่เสี่ยงเป็นมะเร็งตับจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด บี และ ซี โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคนี้แล้วไม่ยอมไปรับการรักษาจนปล่อยให้ตับติดเชื้อเรื้อรังตับอักเสบเป็นเวลานานๆการได้รับสารพิษที่มีชื่อว่าอะฟลาทอกซินเข้าไปในร่างกายเป็นเวลานานอาจเป็นตัวเร่งให้เกิดโรคมะเร็งตับได้เช่นกันนอกจากนี้ยังมีปัจจัยย่อยๆอีกหลายปัจจัยที่เป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งตับที่หลายคนอาจไม่ทราบเช่นการได้รับสารเคมีบางชนิดเป็นเวลานานเช่นการรับฮอร์โมนเสริมยาคุมกำเนิดสารหนูหรือผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สองและคนอ้วนที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานก็เข้าข่ายผู้ที่มีความเสี่ยงด้วยเช่นกันจริงหรือไม่เป็นไวรัสตับอักเสบบีเสี่ยงเป็นมะเร็งตับเพิ่มลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับได้อย่างไร หนึ่งจุดลดการดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ สองจุดรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอหากพบว่าตัวเองเป็นโรคอะไรควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการรักษาทันที สามจุดรับประทานที่ถูกสุขลักษณะสะอาดปรุงสุก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านการใส่สารเคมีต่างๆมากเกินไป สี่จุดทานอาหารให้หลากหลายมากขึ้นไม่ทานอย่างใดอย่างหนึ่งติดต่อกันเป็นเวลานานจนเกินไป ห้าจุดออกกำลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอและทำจิตใจให้สดใสไม่เครียด หกจุดตรวจสุขภาพทุกปีหรือทุกๆหกเดือนไม่อยากเป็นมะเร็งตับลดความเสี่ยงด้วยกาแฟ สิ่งที่ต้องทำเมื่อเป็นมะเร็งตับแน่นอนว่าการออกกำลังกายนั้นจะช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายของเราแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อาการของโรคบรรเทาลงไปได้บ้างแต่ก่อนจะเริ่มลงมือทำแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มแผนที่จะออกกำลังกายเพื่อให้เราได้รู้ว่าร่างกายมีความพร้อมต่อการออกกำลังกายมากน้อยอย่างไรเมื่อถึงคราวที่ลงมือทำจริงๆควรจะให้ครอบครัวหรือเพื่อนมีส่วนร่วมด้วยเสมอนอกจากจะสนุกกับการออกกำลังกายแล้วก็ยังมีคนคอยดูแลความปลอดภัยของเราด้วยโดยให้เริ่มต้นออกกำลังกายช้าๆจากนั้นจึงค่อยเพิ่มระยะเวลาออกกำลังกายให้นานขึ้นในวันต่อๆไปแต่ทั้งนี้ก็จะต้องแบ่งช่วงพักจากการออกกำลังกายให้บ่อยขึ้นอาทิหากต้องการเดินเร็ว สามสิบ นาทีอาจแบ่งช่วงพักเป็นทุกๆสิบนาทีสิ่งที่ห้ามทำเมื่อเป็นมะเร็งตับโดยปกติผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งตับจะมีตับแข็งซึ่งอาจจะมีเส้นเลือดขอดที่บริเวณตับร่วมด้วยฉะนั้นการออกกำลังกายด้วยวิธีใดก็ตามที่ต้องมีการเกร็งหน้าท้องอย่างการซิทอัพให้หลีกเลี่ยงเพราะอาจทำให้เส้นเลือดขอดแตกได้หรือหากมีอาการโลหิตจางแนะนำว่ายังไม่ควรออกกำลังกายในระหว่างที่ผู้ป่วยทำการรักษาจะมีการเจาะเลือดเพื่อนับจำนวนเม็ดเลือดหากเป็นไปได้ให้ผู้ป่วยสอบถามจากแพทย์มีเรามีความพร้อมที่จะออกกำลังกายแล้วหรือยังนอกจากนี้ให้หลีกเลี่ยงการว่ายน้ำเนื่องจากในสระน้ำจะมีคลอรีนที่ทำให้ผิวหนังบริเวณที่ถูกฉายแสงเกิดการระคายเคืองได้เช่นเดียวกับการเข้ารับเคมีบำบัดเจ็ดสิบสองวันก็ไม่ควรว่ายน้ำในสระน้ำสาธารณะและหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในที่สาธารณะเพราะเคมีบำบัดจะทำให้ร่างกายรับมือกับเชื้อโรคได้น้อยลงตลอดจนหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายบนพื้นที่ที่ขรุขระหรือเป็นทางลาดชันเพราะอาจเสี่ยงต่อการหกล้มแม้ว่าโรคมะเร็งจะเป็นโรคที่น่ากลัวมากขนาดไหนแต่หากพบในระยะแรกๆจะสามารถรักษาให้มีอาการดีขึ้นจนสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเพราะฉะนั้นรักตัวเองให้มากๆเลือกทานอาหารดีๆดูแลตัวเองดีๆอย่าให้เจ็บป่วยจะได้มีความสุขอยู่กับคนที่เรารักไปนานๆค่ะ